จริงๆ แม่โบก็ทานรับประทานนมผึ้งอยู่แล้วของ Auswelllife มาตลอดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยพอเราได้รู้จัก Auswelllife เราก็เลยรู้สึกว่าไปรู้จักตัวอีกตัวหนึ่ง
อืม
นี่ DHA ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คืออีกตัวหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ
เป็นตัวหนึ่งที่เป็นอาหารเสริมที่ต้องบอกว่าทานได้ทั้งครอบครัวนะคะ
อืม
อย่างที่โบบอกไปตอนนี้มาริเขา อยู่อนุบาล 3แล้วเขาจะเปลี่ยนโรงเรียนในปีหน้า
ค่ะ อา
ความกังวลของโบก็คือเฮ้ยแล้วถ้าเขาไปอยู่โรงเรียนใหม่
อืม
เจอเพื่อนใหม่ เจอวิธีการเรียนแบบใหม่แล้วสมองของเขาจะรับได้มากน้อยแค่ไหนมันเป็นความกังวลของโบมากเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่โบจะต้องเสริมเขามากๆก็คือในเรื่องของสติปัญญา
ค่ะ อืมๆ อืม
ในเรื่องของความจำ
ค่ะ
ต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าให้เขาไปแล้วเขาพร้อมที่จะรับสิ่งใหม่ๆ
อา
ให้กับชีวิตเขา
อืม อืมก็เป็นช่วยการช่วยเสริมเขาอีกอย่างหนึ่ง่
ใช
ค่ะ
พี่ว่าแม่ๆหลายคนเริ่มสนใจแล้วล่ะ แต่เมื่อกี้เห็นขึ้นมาว่า Import ตรงมาจากออสเตรเลียเลย
อืม
ใช่
แบบนี้มันจะแพงไหมคะ
ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะโบต้องบอกก่อนว่าที่โบเลือกตัวนี้เพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยมาจากสารสกัดจากสาหร่ายทะเลเข้มข้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโดสของ
อืม
DHA เนี่ยเยอะมากจริงๆ แล้วก็จากการ search ข้อมูลมานะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าพอโบได้มาลองทานตัวนี้รวมไปถึงคนในครอบครัว มันรู้สึก happy แล้วมันเห็นผลอะมันเห็นผลจริงๆ
อืมอืม